น้องๆครับ พุทธศาสนิกชนที่ดีไม่ใช่มีแค่การกตัญญูนะครับ แต่พุทธศาสนิกชนที่ดีนั้น ควรที่จะทำความดีอย่างสม่ำเสมอด้วยสำหรับตัวอย่างชาวพุทธในการทำความดีอีกท่านหนึ่งคือ เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี นามเดิมหนูพร้อม เรามาเรียนรู้กันนะครับว่า น้องๆจะนำแบบอย่างจากท่านมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ไปติดตามเรื่องราวต่อไปนี้กันเลยครับ
ที่บ้านของพลอย ขณะที่ตานั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องพระ พลอยกลับมาจากโรงเรียนพอดี
เป็นไงบ้างลูก หลังจากตาสอนสวดมนต์แล้ว ท่องได้หรือยัง
หนูสวดมนต์หน้าเสาธงได้แล้วค่ะคุณตา
หลานพลอยต้องสวดเป็นประจำลูก แล้วจะจำบทสวดได้เอง
อ๋อ เรื่องเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีนะลูก
เขาเป็นใครคะคุณตา
ท่านเป็นศาสนิกชนตัวอย่างที่เราควรปฏิบัติตามนะลูก เดี๋ยวตาจะเล่าให้ฟัง
เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี หรือนามเดิมหนูพร้อม เป็นลูกคนโตของเจ้าพระยานคร นามเดิมน้อยกลาง ซึ่งเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชในสมัยรัชกาลที่ 4 ต่อมาเจ้าพระยานครเสียชีวิต รัชกาลที่ 4 ทรงแต่งตั้งเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีเป็นเจ้าเมืองคนต่อไป แต่หลานพลอยรู้อะไรไหม ว่าการจะเป็นเจ้าเมืองในสมัยก่อน ต้องผ่านการบวชเรียนก่อนถึงจะได้เป็นเจ้าเมือง
อย่างนี้เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีก็ไม่ได้เป็นเหรอคะ
ไม่เชิงหรอกลูก เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีก็ต้องไปบวชเรียนก่อน พอเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีมีอายุครบที่จะอุปสมบท ท่านจึงบวชและพำนักอยู่ที่วัดพิชัยยาติการาม ท่านมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมาก ท่านทำความดีและสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีสวดมนต์อยู่ที่กุฏิ แต่มีคนร้ายยิงปืนเข้าไปในช่องฝา ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ท่านกำลังก้มลงกราบพระพอดี ทำให้ท่านรอดตายจากการถูกยิง นับเป็นอานิสงส์ที่ท่านได้รับจากการสวดมนต์เลยละหลานพลอย ต่อมาเมื่อท่านลาสิกขาบทแล้ว ท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ในขณะนั้นเมืองนครศรีธรรมราชมีโจรชุกชุม พระยาศรีธรรมราชได้ร่วมมือกับข้าหลวงพิเศษเพื่อปราบปรามโจรผู้ร้ายอย่างจริงจัง จนกระทั่งท่านได้เป็นพระยาสุธรรมมนตรีในที่สุดไงล่ะหลานพลอย
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆครับคำว่าอุปสมบทก็คือการบวชเป็นพระ ส่วนการลาสิกขาบทก็คือการสึกหรือการลาจากการเป็นพระนั่นเองครับ
หมายความว่าถ้าเราสวดมนต์ก็จะรอดตายเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกหลานพลอย อย่างเรื่องที่ตาเล่า บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ ที่เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีก้มลงไปกราบพระพอดี แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะท่านทำความดีอยู่เป็นประจำ ความดีที่ทำนั้นจึงส่งผลช่วยคุ้มครองท่านให้ปลอดภัย หลานพลอยก็เหมือนกัน ถ้าหลานพลอยทำแต่ความดี ความดีก็จะคุ้มครองหลานพลอยนะลูก
แล้วหนูทำความดีอะไรได้บ้างคะคุณตา
วัยเด็กอย่างพลอย อยู่ในวัยศึกษาก็ควรตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ รู้จักมีน้ำใจ พูดจาไพเราะ ก็เป็นความดีแล้วลูก
หนูจะทำความดีค่ะ ความดีจะได้คุ้มครองหนู
ดีมากลูก
หลังจากที่น้องๆฟังเรื่องที่คุณตาเล่าให้น้องพลอยฟังแล้ว อย่างเรื่องเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีที่ท่านศรัทธาในคุณพระศรีรัตนตรัย โดยการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวัน ส่งผลให้ความดีนั้นทำให้ท่านแคล้วคลาดจากสิ่งอันตรายต่างๆที่เข้ามา อย่างน้องๆเองเราก็สามารถศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยได้ทุกวัน ด้วยการสวดมนต์ก่อนนอนและไหว้พระ สิ่งเหล่านี้จะทำให้จิตใจของเราสงบ มีสมาธิ และมีสติปัญญาที่ดีด้วยครับ
น้องๆครับ วันนี้ได้รู้เรื่องความดีที่พระยาสุธรรมมนตรีหรือหนูพร้อมได้ปฏิบัติไปแล้ว น้องๆ อย่าลืมหมั่นฝึกทำความดีให้เป็นประจำกันนะครับ